มาต่ออะไรมาวันนี้ก็ซื้ออะไรมากิน
สร้างบ้านจ้า
ทายมาต่ออะไรจะซื้ออย่างมากิน
สร้างบ้านสร้างบ้านทรงจั่ว
แกงส้มก็ซื้อแกงส้มมาอีกดิ
เดี๋ยว
ทายกัน
เอ่อ เดี๋ยวสิพาอันไปเบิ่งใกล้ๆเลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ ตรงใดวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง รถกำลังมาส่ง หินส่งทรายจ้า ตรงนี้ ตรงนี้ครัวนอกจ้า ครัวนอก อันนี้ กะ เอ่อ ตอนแรกว่าสิบ่เอายาวปานนั้นดอกค่ะ หลังคา ก็ ต่อไปอีกนิดนึง ประมาณ เมตรหนึ่งจ้ะ เพื่อกันสาด เพื่อ เอ่อ วางเครื่องซักผ้าวางหยังเนาะ ไปเบิ่งค่ะ ว่าหลังน้อยหลังใหญ่ส่ำใด คนมีแต่ว่าคือหลังใหญ่แท้ นี่ อันนี้จะเป็นเสาไม้สักจ้า อันนี้ด้านหน้าบ้าน หน้าบ้านจะเป็นถนน ข้างหน้า มีดอกซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น มีขนุน ขนุน ขนุนกำลังเป็นหน่วยจ้า นี่จ้ะ บ้านทรงจั่ว ทรงจั่ว เอ่อ ความสูงจั่วนี่สองเมตรค่ะ สูงจั่วสองเมตร แล้วก็ เอ่อ แต่ละห้อง ซ้ายขวานี่ก็ สามเมตรนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่ง นี่เหล็กสั่งมาเพิ่ม ขึ้นมา ออกมาตรงนี้เป็น เป็นที่จอดรถค่ะ ตรงนี้ที่จอด ตรงนี้เป็นที่จอดรถ เสาไม้สัก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเสาไม้สักอีกสามต้น กำลังอันกอบล็อก กอบล็อกเพื่ออะไร บ่ บ่ให้อันปลวกมันกิน นี่จ้า อ่า เข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ที่โล่งๆเนาะค่ะ กันแดดกันลม เป็นกันสาด ต่อจากมุกหน้า เข้ามาตรงนี้ก็เป็นมุกหน้า มุกหน้า ตรงนี้สี่เมตร นี่ค่ะ อันนี้สี่เมตร จาก จากเสานี้ มาตรงนี้มองใกล้ๆช่าง สี่เมตร อ่า เดินเข้ามาแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขก อันนี้ทีมช่าง หัวหน้าช่าง ช่างนาย ผู้ไม่แก่ <laughs>
รอเก่าล่ะ
รอคือเก่าล่ะสั้น รอตลอดกาลเพิ่น อันนี้ก็เต้นเพิ่นมานอนเฝ้าเหล็กเฝ้าของให้ อ่า เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกห้องที่หนึ่ง อันนี้แพลนว่าตรงนี้เป็นห้องนอนน้อย ห้องรับแขกยาวไป อันนี้สามเมตรค่ะนี่สามเมตร แต่ว่าอันนี้ก็ห้องรับแขกยาวมาตรงนี้เนาะค่ะ เสานี้ไปตรงนั้นสี่เมตรจ้ะถึงตรงนี้ค่ะ ห้องรับแขก อันนี้ อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่นะคะนี่ เดี๋ยวผ่อนเสียงจักหน่อยก่อนจ้ะเดี๋ยวพอเลยห้องรับแขกมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ห้อง ห้องโล่งเก็บของนะคะ หรือครัวใน ครัวใน ตรงนี้ เอ่อ แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งส่วนนี้เป็น เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้จะเป็นครัวในอีก สำหรับทำก่อ ก่อเคาน์เตอร์ค่ะ แต่ ออกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นครัวนอกค่ะ ครัวนอกเขาก็สิเฮ็ดแบบโล่งๆโปร่งๆจ้ะ อ่า จากเสานี้ไปตรงนั้นสามเมตร ตรงนี้มาตรงนี้อีกก็สามเมตรนะคะ คือทั้งหมดจากนู่นมาเสานู่นมาที่สามอันนี้สามก็รวมก็เป็นหกค่ะ หกเมตร อันนี้คือครัวนอกค่ะ ครัวนอกหกเมตร นี่ อันนี้ <laughs> ก็ยื่นออกมาตรงนี้ แม่นสองเมตรพุ่นหรือนี่ ถ้าว่าสองก็เกือบสองละตรงนี้ ก็เลย เอ่อ เอาหลังคายื่นเลยมาแล้วก็ใส่แขนนาง มาเพื่อประโยชน์ใช้สอยจ้ะ ตรงนี้แหละที่มันบานออกจ้ะ บานออกประมาณหนึ่งเมตรนะ ที่ที่บานหนึ่งเมตร อือฮึ ตรงครัว อันนี้ก็จะไปเป็นที่โล่ง ที่โล่งค่ะ ที่โล่งไว้ ให้เป็นร้าน ร้านเพลิน ตรงนี้ต้นมะขาม ช่วงบ่ายๆมา ต้นมะขามก็สิเป็นร่ม เป็นเงาให้ ตรงนี้ก็นั่งเล่นได้จ้ะ อ่า อันนี้เนี่ยอยู่ส่วนของด้านหลังเด้อจ้ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็สิเป็น ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนอกนะ ห้องน้ำนอกห้องหนึ่ง ตรงนั้นก็เป็นห้อง ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำในค่ะ ห้องน้ำยาวมานี่ ห้องน้ำในห้องน้ำนอก ตรงนี้ก็ในเป็นในส่วนของที่จอดรถนะคะ จากที่วางแผนไว้ว่า อ่า สามเมตร พอเบิ่งแล้ว โอ้ย รถเป็นตารถจอดยากไหมคะ เพราะว่าทางขึ้นมันก็สิ เอ่อ โค้งๆแหน่จักหน่อย มันสิบ่ตรง ถ้าจะเอาตรงเขาก็ เอ่อ เสียดายดอกไม้ไหมคะ ดอกซ่อนกลิ่นอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเบิ่งก่อนอาจจะแวกจักหน่อยเนาะค่ะ อาจจะแวกจักหน่อย เนี่ยค่ะ ความกว้างของโรงรถสามเมตรครึ่ง สำหรับบ้านหลังนี้ ท่านผู้ชมว่าจั่งใดตา ใหญ่บอ สองห้องนอน สองห้องนอน แล้วก็ตรงนี้โล่งค่ะ สี่เมตร นี่ครัวในนี่ ครัวในก็จะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็มีห้องน้ำ ตรงนั้นก็เพื่อสำหรับเก็บของ ตรงนี้ก็เป็นโล่งนะคะ เป็นครัวนอก ครัวทานค่ะนี่ ครัวทานค่ะ ดั้งสูงสองเมตรนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ ช่างก่อน อันนี้เต็นท์ที่นอนช่างเนาะ ส่วนอุปกรณ์ งบพอมาถึงตอนนี้แล้วเบิดเท่าใดวะติ เหลือส่วนมุกหน้าเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เหล็กที่ซื้อไปทั้งเบิดเนาะค่ะ แป๊บแบนชุบ เอ่อ หรือว่าเหล็กแป๊บขาวค่ะ แบนชุบก็คือเหล็กหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ กัลวาไนซ์ สามสิบเซนนะคะ พรีเมียมทั้งเบิดเลยค่ะ เหล็กพรีเมียม นะ สองจุดสามมิลพุ่นนะคะ เอ่อ สี่คูณสองนิ้วนี่สามสิบเส้น เส้นละหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ ราคาก็สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ ทีนี้แป๊บโปร่งชุบ สี่คูณสี่นี่สองขนาดสองมิลนี่สองเส้น สองเส้น เอ่อ สร้างเอามาเฮ็ดดังมาเอามาเอามาเฮ็ดดัง เส้นละพันห้าร้อยสิบเจ็ดบาทจ้ะ ช่วงนี้เหล็กแพง แล้วก็เหล็กแป๊บแบนชุบนี่ขนาดสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง ทั้งหมดสี่สิบแปดเส้นนะคะ มันก็ตอนแรกๆอะ สองจุดสามมิลหมดละค่ะ ทุกอย่างยางหนาเบิด สองจุดสามมิล เส้นละเจ็ดร้อยสิบสองบาทนะสี่สิบเส้น สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็มันมีเพิ่มอีก เมื่อวานนี่ไปสั่งเพิ่มอีกแปดเส้น แป๊บชุบนะคะ สามนิ้วคูณนิ้วครึ่งอีกแปด รวมแล้วเป็นทั้งหมดสี่สิบแปดเส้นนะคะ แล้วก็แป๊บแบนชุบ อันนี้เอามาเฮ็ดเป็นเหล็กแปรค่ะ สองนิ้วคูณหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองมิล สองนิ้ว แบนชุบ อันนี้เป็นเป็นเหล็กแปร สองคูณหนึ่งจุดสอง ทั้งเบิด สี่สิบ สี่สิบห้าเส้นค่ะ ทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่ ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเส้นค่ะ เหล็กเหล็กแปร เหล็กแปร อันย่างหนาคือกันจ้านี่ เส้นละสี่ร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วก็เหล็ก เหล็กเส้น หนึ่งทับสองนี่ มันมัน เขาสิมีภาษาสร้างอยู่ดอกเหล็ก เขาเอิ้นเป็นหุ่นหรือเป็นหยังนี่แหละ แต่ว่าที่สั่งมาเนี่ยเขาจะเขียนว่าหนึ่งทับสองนะคะ สิบสองมิลห้าสิบเส้น เส้นละสองร้อยห้าสิบแปดบาท แล้วก็เหล็กเส้นหนึ่งทับสี่ สี่หุ่นบ่หรือจังใด หกมิลห้าสิบเส้น เส้นละหก สิบสี่บาท แล้วก็วายเมตร ยี่สิบคูณยี่สิบคูณ คูณสามมิล เอ่อ ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรค่ะ สองม้วน ม้วนละสองพันสี่ร้อยสิบแปดบาท อันนี้ก็ย่างหนาย่างย่างที่อีกเด้อค่ะนี่ วายเมตร มีแต่พรีเมียมเบิดเลยค่ะนี่ เหล็ก จริงๆแล้วโครงสร้างแบบนี้มัน มันก็บ่ได้บ่ได้กว้างมากมายเนาะก็ใส่เหล็กผิดอยู่ดอกจ้า จริงๆ หนึ่งจุดแปด นี่ก็โอเคแล้วค่ะ ขนาดกลาง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด มิล แต่ว่า ตอนไปเฮ็ดเอ่อที่จอดรถอยู่บ้านพุ่นเนาะ บ้านอีกบ้านในเมืองไหมค่ะ เห็นสร้างเพิ่นสั่ง สองจุดสาม มิลว่าซั่น อยู่นี่ก็มาสั่งคือเพิ่นบัดนี้ สองจุดสาม มิลว่าซั่น หนาบักคักเลยค่ะ ในส่วนของพวกพวกเหล็กเนาะ พวกเหล็ก พวกปลอก พวกสกรูเนาะ แล้วก็เสา ทั้งหมดตอนนี้เบิดเบิดไปแล้ว แสนหกพันเก้าร้อยเอ้ย แสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า เหลือเหลือในส่วนของปูนรอบแรกยังไม่ได้เอามารวมบิน บินอยู่บ้านในเมืองเนาะ แต่ แล้วก็มื้อนี้ก็สั่ง ทรายกับสั่งหินมาอีก รวมรวมในส่วนของโครงสร้างเลย ตอนนี้นี่น่าจะประมาณสองแสนละค่ะ ในส่วนของ พวกเหล็กพวก ปูนพวกทราย ปูนปูนก็ยังเหลืออยู่ส่วนของโครงสร้างมื้อนั้น สั่งมา สั่งปูนมาเท่าใดหกหกสิบถุง ใส่ไปก็สิประมาณ สิบถุงแล้วมั้ง ก็เหลืออีกอยู่ค่ะอยู่พุ่น ปูน ปูนเหล็กอะ ประมาณนี้แหละจ้ะ ไปสอง สองแสน อ่า ก็ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ติดตามตอนต่อไปว่า สิเป็นจั่งใดเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ